ทดสอบพร้อมตั้งค่าให้ความส่งอีกหนึ่งเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็น Presentation Projector นะครับ เทคโนโลยี ดี แอล พี เป็นรุ่น Viewsonic พี เอ เจ็ดศูนย์ศูนย์ ดับเบิลยู นะครับ สเปคความสว่างอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ลูเมน ความละเอียด wxga นะครับ หนึ่งสองแปดศูนย์คูณแปดศูนย์ ตัวนี้เป็นอัตราส่วน สิบหกต่อ สิบ ก็คือสำหรับงาน present นำเสนองานทั่วไป ค่า contrast อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ต่อ หนึ่ง ค่า to ratio หรือว่าระยะฉายนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ด ต่อ หนึ่ง อย่างสมมุติเราจะฉายจอที่มีความกว้างนะครับ วัดจากซ้ายไปขวา หนึ่ง เมตร ระยะห่างก็คือหนึ่งเมตรห้าสิบ ถึงหนึ่งเมตรเจ็ดสิบ นะครับ ก็คือสามารถปรับซูมได้ ถ้าจะฉายจอไซส์อื่นก็เอาความกว้างของตัวจอคูณไปที่ค่า to ratio ได้เลยนะครับ ปุ่มบนเครื่องนะครับก็คือจะประมาณนี้เลยนะครับ มีปุ่ม power นะครับสัญญาณ input ตัวนี้ใช้เป็น keystone นะครับแนวตั้งแนวนอนปุ่ม enter นะฮะเมนู exit นะครับเป็นปุ่มเดียวกันตัวนี้เป็นปุ่ม auto ปุ่มซูมอยู่ตรงนี้นะครับโฟกัสจะอยู่ด้านหน้านะครับ คือหมุนตรงนี้ได้เลย พอร์ตเชื่อมต่อก็คือ เอช ดี เอ็ม ไอ ขอให้มา สอง ช่อง แล้วก็เป็น ยู เอส บี Type A สำหรับจ่ายไฟนะฮะ วี จี เอ Audio in out เป็นแจ็ค สามจุดห้า ปุ่มปรับเอียงภาพนะครับ กรณีที่เราวางโปรเจคเตอร์เอียงก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลย แล้วก็จะมีด้านหน้าอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็คือปุ่มนี้ ทดสอบฉายจอ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิ้วนะครับ แบบมีแสงรบกวนนะฮะ ตอนนี้คือเปิดไฟ ทั้งหมด หก ดวงนะครับ มีแสงรบกวน หก ดวงนะฮะ แสงรบกวนในห้องก็คือประมาณนี้เลย จอ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิ้วนะครับ ก็คือวัดแนวทะแยงนะครับ ซ้ายขวาก็คือสามเมตรสี่สิบ ความสูงหนึ่งเมตรเก้าสิบหกเซน สีสันก็คือประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Presentation Projector นะครับ ไม่ใช่ Smart ไม่ใช่ Home Projector นะฮะก็คือจะเหมาะกับงาน Present นำเสนองาน แล้วก็สามารถนำไปใช้กับงานกลางแจ้งได้ จะใช้สำหรับงานภายในก็พอได้นะครับ แต่ไม่แนะนำเนื่องจากความละเอียดของรุ่นนี้ก็คือเป็น wxga นะครับ หรือว่าประมาณ เอช ดี นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเน้นดูหนังในห้องผมแนะนำความละเอียดสัก Full เอช ดี ขึ้นไปนะครับ แล้วก็เลือกใช้โปรเจคเตอร์ที่เป็น ประเภท Home Projector นะครับ จะเหมาะกว่า สำหรับงาน present นำเสนองานหรือว่างานฉายกลางแจ้งนะครับ งานภายนอกอาคารต้องการโปรเจคเตอร์สเปคดีราคาประหยัดนะครับ ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ Viewsonic พี เอ เจ็ดศูนย์ศูนย์ ดับเบิลยู สี่พันห้าร้อย ลูเมนความละเอียด wxga นะฮะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท